สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ที่โบ Chery RMA สาขากาลปะพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะโบจะพาลูกค้านะคะ ไปชมรถคันข้างหลังกันนะคะ ว่าวันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรุ่น PLUS นะคะ ที่ราคา 749,900 บาทนะคะ ยังสวยเท่ขนาดนี้แล้วก็แต่งแค่ 4-5 อย่างเท่านั้นนะคะ จบราคาที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่อาจจะไม่บอกนะคะ บอกว่าราคาพิเศษอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกมาที่ด้านหน้าเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเนาะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ยังเป็นกระจังหน้าเดิมๆ แต่ว่าเราจะใส่ที่ครอบสำหรับตัวไฟนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็โลโก้เชอรี่นะคะ ที่มากับตัวรถอยู่แล้วก็จะเป็นเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาว แล้วเราก็ไปดูภายในกันค่ะว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ จะมีการแต่งจอเพิ่มนะคะ เป็นหน้าจอยาวขนาด 11.4 นิ้วนะคะ ก็จะได้หน้าจอเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะเท่ากันกับหน้าจอกลางนะคะ จะขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูรถนะคะ เกียร์ขณะที่ลูกค้าขับขี่นะคะ กิโลเมตรอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวโบทำคลิปไว้แล้วนะคะ อาจจะเอามาลงในช่อง YouTube นะคะ ส่วนต่อไปนะคะที่ลูกค้าทำเนี่ยก็เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เป็นสปอยเลอร์หลังสีดำเงานะคะ แบบนี้เลย ซึ่งสปอยเลอร์หลังของเราอะค่ะ ทางเชอรี่เนี่ยมีหลายแบบหลายทรงให้ลูกค้าเลือกนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เลือกเหมือนเป็นปีกนกเนาะ แล้วก็ออกรถจากโชว์รูมเรานะคะ ก็จะมีติดสติกเกอร์สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ Chery RMA นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่ด้านหน้ากันต่อนะคะ เพราะว่าถ้ารถคันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าจะเท่อะมันก็ต้องเท่จากล้อใช่ไหมคะ คันนี้ก็ได้มีการแต่งล้อเพิ่มนะคะ เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะคะ เป็นยาง AT นะ ลาย เขากวางนะคะ แล้วก็ขนาดล้อนะคะ จะเป็น 265ทับ R ขออภัยค่ะทับ 50 R 20นั่นเองค่ะ เรามีราคาพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดต่อเรามานะคะ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะแคปแล้วก็ทักมาหาโบได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะใส่เบอร์ไว้นะคะ ที่ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงรบกวนลูกค้าโทรหาโบได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รีวิวรถ คันหน้าเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี